จิตเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาการ แต่อาการเกิดขึ้นมาจากจิต เข้าใจแค่นี้ก็จบ เสียงที่พูดอยู่นี้เกิดขึ้นมาจากจิต แต่จิตไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเสียงนี้เลย ง่ายๆแค่นี้ เสียงนี้จึงเป็นเพียงเครื่องมือ เป็นเพียงอาการที่พวยพุ่งออกมาแล้วก็สลาย แต่ในเสียงแต่ละเสียงนี้มันมีความหมายอยู่ในเสียงนี้ ไอ้ความหมายนี่แหละ ที่จิตได้อาศัยได้ไหลเข้าไปจมเข้าไปในความหมาย เกิดเป็นมิติ มิติแห่งเสียง มิติแห่งภาพ มิติแห่งอารมณ์ มิติแห่งความทรงจำ และก็มิติอันเป็นอาการที่รู้ มิติอันละเอียดนี้เรียกว่าเป็นมิติที่เป็นกายละเอียด ตั้งแต่อบายภูมิไปจนถึงเทวโลกพรหมโลก เป็นมิติแห่งการปรุงแต่ง